เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำนะคะตัวนี้เลย หัวน้ำยาล้างจานกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้นะคะขนาด 1 กิโลนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำให้ดูนะคะว่ามันทำง่ายนะคะ แล้วก็ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเราจะแบ่งนะคะ หัวนี้ออกมา ทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ อันนี้เราจะมาแค่ 1 ส่วนเนาะก็ประมาณ 250 กรัมนะคะ แล้วเราก็เตรียมน้ำ4 ลิตร แต่อันนี้เราจะเตรียมน้ำแค่ 1 ลิตรนะคะเพราะเราแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วนนะคะอันนี้เราจะเตรียมน้ำแค่ 1 ลิตรนะคะ เราก็เทน้ำลงไปเลย นี่แล้วเราก็คนนะคะจะใช้เวลาไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีเนาะ จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเรา ไม่อยากคนแบบนี้เราก็ เทใส่น้ำทิ้งไว้ได้เลย อันนี้ค่ะเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันเนาะเป็นจนกว่ามันจะข้นนะคะอันนี้แบ่งออกมาเป็น4 ส่วนนะคะ อันนี้คนแรงไปหน่อยฟองจะเยอะ เราจะได้แบบนี้ทั้งหมดนะคะ4 ขวดนะคะถ้าเกิดเราทำ1 ถุงจะได้แบบนี้นะคะทั้งหมด4 ขวด สำหรับว่าใครที่แบบว่าล้างจานเยอะๆหรืออะไรเงี้ยก็ซื้อแบบนี้ก็คุ้มกว่านะคะ เพราะ1 ถุงนะคะถ้าลูกค้ากดในตะกร้าก็จะถุงละ90 บาท ถ้าอยากส่งฟรีก็ซื้อหลายๆถุงนะคะให้ครบยอดเนาะให้ครบยอดตามที่ TikTok กำหนดนะคะเดี๋ยวนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
โอเค
พบกันใหม่ไลฟ์ถัดไปเนาะวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ